ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แพงไป เป็นหยังคือบ่ซื้อถูกๆ เครื่องละ สองสามพัน สี่ห้าพันก็ใช้ได้เนาะ เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกในชีวิตของเพิ่นเลยเด้อจ้ะ เครื่องแรกของสาวเมเลยเด้อจ้ะ ที่ฟ้าใสพาไปซื้อ ถามว่าราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แพงบ่ แพงจ้ะ แต่ว่าพวกเฮานี่เน้นของที่แบบว่าอยู่ได้นานๆเนาะทุกคน บ่ได้เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายแบบถ้าบ่ซื้อมือถือเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นแบบนี้ก็บ่สมควรเนาะจ้ะ อันนี้อยากสิอธิบายให้ทุกคนฟังว่า เครื่องสี่ห้าพัน สองสามพันใช้ได้บ่ ใช้ได้เนาะทุกคน อยู่ที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีคุณค่าในโตเองเบิดเนาะ อยู่ที่ว่าการใช้งานว่าเราสิใช้งานคุ้มปานใด ใช้งานได้โดนปานใดเนาะ ถ้าเราสิซื้อเครื่องละสี่ห้าพัน สองสามพัน ถ้าซื้อถูกๆ สองสามปีแล้วเปลี่ยน คนเพิ่นว่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ซื้อที่ดินอยู่ประเทศลาวได้แปลงหนึ่ง อันนี้ฟ้าใสอยากสิขอตอบเด้อจ้ะว่า ราคานี้อยู่บ้านฟ้าใสซื้อบ่ได้เด้อจ้ะ บ้านฟ้าใสบ่มีเด้อจ้ะราคานี้ ชนบทหรือว่าเขตที่บ่มีไฟฟ้าใช้เด้อจ้ะ อาจสิยังซื้อได้เนาะแบบนี้ว่าที่ดินที่รกร้างหรือว่าหรือว่าเว้าง่ายๆก็คือแบบที่ตาบอดหั้นนะทุกคน ถ้าเป็นเฮ็ดหยังเนาะ ขนาดเจ้าของเขาก็ยังอยากขายที่ดินนี่เนาะสิปลูกเรือนหลังหนึ่ง ฟ้าใสอยากสิอธิบายให้ฟัง หมู่บ้านซาวคูณซาวราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเด้อจ้ะหรือว่าแสนหนึ่งเนาะ สี่สิบคูณสี่สิบราคาอยู่ที่ประมาณสองแสนคน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ฟ้าใสก็สิมาเว้าถึงเรื่องที่มีดราม่าเนาะทุกคน เรื่องที่ฟ้าใสพาหมู่ไปซื้อมือถือ iPhone สิบสาม ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจ้ะ ก็มีหลายคนเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าเป็นหยังต้องใช้ของแพง เป็นหยังคือต้องใช้ของหรูหรา ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แพงไป เป็นหยังคือบ่ซื้อถูกๆ เครื่องละ สองสามพัน สี่ห้าพันก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็บางคนเพิ่นก็ว่าแล่นตามของแบรนด์เนมบ่ แล่นตามของแพงบ่ มีบางคนเพิ่นว่าราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ซื้อที่ดินอยู่ประเทศลาวได้แปลงหนึ่ง นี่ฟ้าใสก็เลยอยากสิมาอธิบายให้ฟังเนาะมื้อนี้ อยากสิมาเว้าให้ทุกคนเข้าใจ บ่เคยซื้อของแพง บ่เคยแล่นตามของแบรนด์เนมเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ที่พาเพิ่นไปซื้อเนาะทุกคน เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกในชีวิตของเพิ่นเลยเด้อจ้ะ เครื่องแรกของสาวเมเลยเด้อจ้ะ ที่ฟ้าใสพาไปซื้อก็คือ iPhone สิบสาม จ้ะ ที่ผ่านมาเราก็ใช้แต่ Oppo เด้อทุกคน ทุกคนคงรู้เนาะว่า iPhone จ้ะ ออกมาตั้งแต่จักจักปีแล้วจ้ะพี่น้อง นานมากๆแล้วจ้ะ อันนี้คือเครื่องแรกของพวกเราเลยเด้อจ้ะที่เคยใช้เนาะ บ่เคยใช้มาก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าเครื่องเก่าที่เพิ่นใช้ไปน่ะทุกคนก็เป็นรุ่น Oppo จ้ะ รุ่นนั้นซื้อประมาณเจ็ดปีที่แล้วจ้ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รุ่นที่เปลี่ยนนะตอนนั้นก่อนที่จะมาซื้อรุ่นนี้เนาะ ก็ใช้ได้เจ็ดปี ก็คือซุมเฮาสิเน้นแบบว่าเน้นคุณภาพ คืออยากให้มันอยู่ได้นานๆ เพราะว่าการเปลี่ยนมือถือบ่อยๆก็บ่ได้ดีเด้อจ้ะอันนี้ บ่ว่าสิเป็นเรื่องข้อมูลข้อมูลเนาะ บ่ได้ย้ายได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคน จากเครื่องเก่าก็ย้ายได้เฉพาะบางอย่างเนาะ เฮาก็เสียดายข้อมูลที่อยู่ในหั้น อยากสิอธิบายให้ทุกคนฟังว่า เครื่องสี่ห้าพัน สองสามพันใช้ได้บ่ใช้ได้เนาะทุกคนอยู่ที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีคุณค่าในโตเองเบิดเนาะอยู่ที่ว่าการใช้งานว่าเราสิใช้งานคุ้มปานใดใช้งานได้โดนปานใดเนาะถ้าเราสิซื้อเครื่องละสี่ห้าพัน สองสามพันถ้าซื้อถูกๆ สองสามปีแล้วเปลี่ยนแบบนี้ก็บ่คุ้มเด้อจ้ะเป็นการลงทุนทีเดียวเนาะหมื่นกว่าอยู่ได้หกปีเจ็ดปีบางทีหนำซ้ำอยู่ได้นานกว่าหั้นเนาะก็ถือว่าคุ้มหลายเนาะอยู่ที่รุ่นอยู่ที่ราคาเนาะลงทุนจักนิดหนึ่งเก็บเงินสักก้อนหนึ่งซื้ออยู่ได้จักหลายๆปีก็ถือว่าคุ้มเด้อจ้ะนี่อันนี้ก็แล้วแต่เนาะความคิดคนเราก็บ่คือกันเด้อจ้ะก็บ่ว่าให้ไผถามว่าราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทแพงบ่สำหรับคนที่เฮ็ดงานเงินเดือนบ่หลายคือพวกเราเนาะก็ตอบว่าก็แพงจ้ะแต่ว่าพวกเรานี่เน้นของที่แบบว่าอยู่ได้นานๆเนาะทุกคนบ่ได้เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายแบบถ้าบ่ซื้อมือถือเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นแบบนี้ก็บ่สมควรเนาะจ้ะอันนี้สิลงทุนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและก็สิ่งที่คุ้มค่าในชีวิตของเราอิหยังที่มีคุณค่าหรือว่าอิหยังที่จำเป็นต่อชีวิตอย่างเช่นโทรศัพท์เนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตทุกคนเพราะว่าทุกๆมื้อเราทำงานก็สิส่งผ่าน LINE ทั้งวันเนาะอันนี้ก็คือเราก็ต้องเน้นมือถือในการทำงานเนาะทุกคนบางทีก็ถ่ายรูปสินค้าให้เถ้าแก่บางทีเถ้าแก่เพิ่นก็ใช้ให้ถ่ายถ้าเราอาจสิเอาเครื่องแบบว่าถูกๆหรือว่าบางรุ่นเนาะที่แบบว่าบ่ได้เน้นกล้องหรืออิหยังก็สีอาจจะเพี้ยนเนาะหรือว่ารูปก็อาจจะบ่สวยเนาะฟ้าใสอยากสิบอกว่า Android กับ iPhone ราคาก็บ่ได้ต่างหยังกันเลยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า Android บางรุ่นก็แพงเนาะถ้าเราสิเน้นแบบว่าเกรดดีนิดหนึ่งตามเกรดตามราคานั่นแหละเนาะมีบางคนเพิ่นว่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทซื้อที่ดินอยู่ประเทศลาวได้แปลงหนึ่งอันนี้ฟ้าใสอยากสิขอตอบเด้อจ้ะว่า ราคานี้อยู่บ้านฟ้าใสซื้อบ่ได้เด้อจ้ะบ้านฟ้าใสบ่มีเด้อจ้ะราคานี้นอกจากหมู่บ้านอื่นเนาะอันนี้ฟ้าใสบ่รู้จ้ะถ้าเป็นหมู่บ้านอื่นอาจสิเป็นเขตแบบชนบทชนบทหรือว่าเขตที่บ่มีไฟฟ้าใช้เด้อจ้ะอาจสิยังซื้อได้เนาะแบบนี้หรือว่าอาจสิเป็นที่ที่แบบว่าที่ดินที่รกร้างหรือว่าที่ดินที่แบบเฮ็ดหยังบ่ได้หั้นนะทุกคนหรือว่าเว้าง่ายๆก็คือแบบที่ตาบอดหั้นนะทุกคนถ้าเป็นที่ตาบอดที่รกร้างก็บ่รู้สิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะขนาดเจ้าของเขาก็ยังอยากขายแม่นบ่ล่ะทุกคนเราก็บ่รู้ว่าเราสิเอาไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะอ่าถ้าเป็นแบบนี้อาจจะซื้อได้เนาะแต่ว่าเท่าที่เห็นคือหมู่บ้านฟ้าใสน่ะซื้อบ่ได้เลยเด้อจ้ะ ที่ดินนี่เนาะสิปลูกเรือนหลังหนึ่งฟ้าใสอยากสิอธิบายให้ฟังหมู่บ้านฟ้าใสถ้าเป็นที่ดินทั่วไปหรือว่าแบบหน้าทางเนาะทุกคนถ้าหน้าทางนี่ประมาณแบบ ใกล้ๆกับถนนใหญ่หรือว่าใกล้ๆกับที่แบบมีทางรถผ่านเนาะก็ประมาณซาวคูณซาวราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเด้อจ้ะหรือว่าแสนหนึ่งสี่สิบคูณสี่สิบราคาอยู่ที่ประมาณสองแสนจ้ะบางทีก็สองแสนห้าแล้วแต่ทำเลเนาะทุกคนแล้วแต่ว่าสถานที่นั้นติดกับหม้องใด ซาวคูณซาวถ้าเป็นหน้าทางก็สิอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนเด้อจ้ะหนึ่งแสนแปดหมื่นแสนซาวจังซี้ถ้าสี่สิบคูณสี่สิบก็อยู่ที่ประมาณสองแสน สองแสนห้าแล้วแต่ทำเลจ้ะอย่างเช่นเนาะ ฟ้าใสก็เคยซื้อคือกันเนาะที่ดินอยู่บ้านฟ้าใสก็ตอนนั้นฟ้าใสซื้อหลายปีก่อนเนาะประมาณ สามสี่ ปีก่อน ฟ้าใสซื้อ สี่สิบคูณสี่สิบจ้ะหน้าทางเนาะติดติดกับหน้าทางก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนจ้ะ สองแสนนี่คือแบบเป็นที่ที่มันต่ำอะทุกคน คือมันเป็นหลุมต่ำก็คือเราต้องมาถมอีกหลายร้อยรถเลยทุกคนแบบถมดินอีกเป็นร้อยเป็นสองร้อยรถหั้นนะถ้าสมมุติว่าดินที่มันสวยงามอาจจะแพงกว่าหั้นแต่แต่ว่าที่ฟ้าใสซื้อน่ะดินมันต่ำทุกคนดินมันลุบถ้าสมมุติว่าเราบ่คูณขึ้นแม่นบ่ล่ะเวลาน้ำมาก็สิเป็นหนองเนาะเราก็ต้องถม บางคนเพิ่นก็ว่ารวยจังเลย ก็คือฟ้าใสอยากสิบอกว่า ถ้ารวยก็คือสิบ่มาเป็นลูกน้องเพิ่นอยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะคือสิบ่หอบสังขารจากประเทศลาวมาทำงานอยู่ประเทศไทยเด้อจ้ะอันนี้ก็เพราะความทุกข์ยากลำบากเด้อจ้ะทุกคนบ่แม่นว่าร่ำรวยเด้อจ้ะที่ซื้อ iPhone สิบสามบ่ได้อวดร่ำอวดรวยเด้อจ้ะทุกคน อันนี้ก็คือว่าของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนน้ำพักน้ำแรงเด้อจ้ะบางคนที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็ยินดีนำเด้อเพิ่นก็ยินดีนำอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาเว้ามาตักเตือนก็คือเข้าใจอยู่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเด้อจ้ะเพิ่นก็หวังดีเนาะย้านเราบ่มีเงินเก็บเงินกำหรือว่าหวังดีย้านเราบ่มีเงินเนาะย้านเราแล่นนำของแพงอยากขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นห่วงเป็นใยเด้อจ้ะแต่ว่าฟ้าใสอยากสิบอกว่าพวกเราบ่เคยใช้ของแพงเลยเด้อจ้ะบ่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกคนบ่เคยแล่นนำของแพงบ่เคยที่จะวิ่งตามของแบรนด์เนมทุกยี่ห้ออย่างก็คือซื้อแต่ถูกๆเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่เสื้อนี่ฟ้าใสซื้อเจ็ดสิบบาททุกคนที่ผ่านมาซุมเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่บ่เคยใช้ของแพงบ่เคยใช้ของหรูหราเลย สาวเมย์ก็คือกันเราเป็นคนที่ประหยัดอดออมมากเลยจ้ะเป็นคนที่ประหยัดอดออมสุดๆจ้ะทุกเดือนทุกเดือนก็ต้องส่งเงินให้พ่อแม่ใช้จ้ะอีหยังที่ซุมเราใช้เนาะในชีวิตประจำวันอย่างเช่นรองเท้ากระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าเนาะทุกคนใช้แต่ของถูกๆในส่วนมากฟ้าใสก็สั่งใน TikTok รองเท้าจังซี้เนาะคู่ละห้า หก เจ็ดสิบ แปดสิบก็มีคู่ละร้อยร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนเสื้อผ้ากระเป๋าคือกันบ่เคยซื้อของแพงเลยจ้ะสิ่งแรกที่ซื้อแพงที่สุดก็คือมือถือนี่แหละจ้ะทุกคน อันนี้คือเครื่องแรกเลยจ้าที่พาเพิ่นไปซื้อนี่ใช้เงินส่ำนี้ก็อย่าว่ากันเลยเด้อจ้ะก็เป็นเครื่องแรกของฟ้าใสคือกันเลยเด้อจ้ะที่ผ่านมาฟ้าใสใช้ Oppo จ้ะตอนนี้นะฟ้าใสใช้ iPhone สิบสอง คือเครื่องแรกของฟ้าใสเลยจ้ะทุกคนสาวเมฆก็คือกัน iPhone สิบสาม ในเครื่องแรกของเราเลยเด้อจ้ะที่ผ่านมาเพิ่นใช้ก็เพิ่นใช้กับ Oppo คือกันฟ้าใสก็ใช้ Oppo ฟ้าใสใช้เครื่องนั้นซื้ออยู่ที่ประมาณ แปดพันเลยจ้ะใช้ได้หกปีจากเครื่องนั้นก่อนที่จะมาเปลี่ยนเครื่องนี้ถามว่าดีบ่มาเปรียบเทียบกันก็ดีอยู่เนาะทุกคนแต่ว่าเป็น Android เนาะที่เราใช้ไปน่ะพอใช้ไปสักพักก็คือมันอืดๆเนาะทุกคนมันบ่ลื่นบ่ไหลเนาะเครื่องก็ค้างตลอดก็เลยแบบต้องเปลี่ยน ถ้าเป็น iPhone นี่ก็สิบ่ค่อยอืดปานใดเด้อจ้ะสิบ่ค่อยค้างปานใดแต่ถ้าเป็น ทั่วไปที่เราเคยใช้มาเนาะก็คือว่าใช้ไปสักพักแล้วก็อืดๆแล้วก็เครื่องก็ค้างบ่อยเนาะจ้ะอันนี้เพราะว่าบางทีถ่ายลงถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปเนาะกล้องก็อาจสิชัดกว่าหน่อยนึงเนาะทุกคนแต่ถ้าสมมุติเราสิเอามาเฉพาะแบบว่าเน้นโทรอย่างเดียวหรือว่าสิบ่ค่อยเฮ็ดหยังหลายเนาะทุกคนก็สามารถซื้อแบบ สี่พัน ห้าพัน ก็ได้ ห้า หก ปี หก เจ็ด ปีซื้อทีหนึ่งเด้อจ้ะก็ยังมีคนมาว่าเนาะบ่ได้ซื้อตลอดเด้อจ้าอันนี้นานมากๆเลยกว่าจะได้ใช้เงินครั้งหนึ่งจ้ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็บ่เคยซื้ออิหยังที่เป็นของแพงเลยเด้อจ้ะสาวเมเนาะเราเห็นเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะเราก็โอ้ยน้อยใจเนาะทุกคนฟ้าใสก็เมื่อยคือกันเขาเมื่อยเนาะจ้ะว่าเมื่อยนำคนคอมเมนต์ว่าเป็นหยังต้องซื้อของแพงจังซั่นจังซี้ใช้ของแพงแล่นนำของแพงหรูหราซื้อแพงโพดบางคนก็บอกว่าซื้อที่ดินได้ตั้งแปลงหนึ่ง อู้พี่น้องเอ้ยมันซื้อบ่ได้ดอกบ้านฟ้าใสน่ะบ่ว่าทุกๆเดือนเด้อสาวเมเพิ่นต้องส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนทุกเดือนจ้ะทุกคนส่งเงินให้พ่อแม่ใช้จ้ะแทบสิบ่มีอิหยังเป็นของตัวเองเลยจ้ะทุกคนก็อย่าว่าว่าใช้ของแพงใช้ของหรูหราจั่งซั้นจั่งซี้จ้ะอันนี้คือน้ำพักน้ำแรงของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเพราะว่าปกติก็บ่เคยใช้เองอยู่แล้วเนาะมีแต่หาเงินส่งให้พ่อแม่เบิ่งแหน่เด้อยามหาเงินน่ะคือทุกคนรู้บ่ว่าพวกซุมเฮานี่ซุมข้อยเฮ็ดงานสิบกว่าชั่วโมงเด้อจ้ะมื้อหนึ่งมื้อละสิบกว่าชั่วโมงจ้ะบ่เคยได้พักได้ผ่อนบ่เคยหยุดเลยทุกคนอันนี้บ่เคยบ่นบ่เคยว่าเหนื่อยเลยเข้างานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจ้ะเลิกอีกทีก็หกโมงถึงเจ็ดโมงก็คือถึงหนึ่งทุ่มเด้อจ้ะเข้างานเจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มบางมื้อสองทุ่มจ้ะบางมื้อสองทุ่มครึ่งก็มีแล้วแต่เด้อจ้ะสาวเมย์ก็คือกันจ้ะพวกเฮานี่สิบ่เคยหยุดเลยเด้อจ้ะสิเฮ็ดงานแบบว่าปีหนึ่งหยุดบ่เกินสามเทื่อสี่เทื่อจ้ะถ้าบ่จำเป็นสุดๆพวกเฮาสิบ่หยุดเลยจ้ะทุกอย่างเช่นตอนน่ะเห็นบ่ทุกคนฟ้าใสลงไปคลิปก่อนๆเนาะก็คือตอนนั้นฟ้าใสป่วยเด้อจ้ะที่พูดถึงเรื่องไปโรงพยาบาลเนาะนั่นแหละทุกคนถ้าบ่จำเป็นสุดๆก็คือบ่ได้หยุดเลยเด้อจ้ะคือตั้งใจเฮ็ดงานหาเงินเก็บเงินเนาะบ่อยากเสียเวลาในการหาเงินหั้นนะก็คือเฮามาประเทศไทยเฮาเข้าใจดีเนาะทุกคนมาอยู่บ้านเพิ่นเมืองโตก็คือบ่เอาเวลามานอนเล่นเนาะทุกคนก็คืออยากใช้เวลาเต็มที่ในการหาเงินสิมานอนอยู่มื้อหนึ่งก็คือขาดรายได้ไปมื้อหนึ่งแล้วไงทุกคนก็เลยบ่เคยหยุดแล้วก็เพราะว่าเสียดายเงินเจ็บไข้ก็ถ้าบ่นิดๆหน่อยๆฟ้าใสก็บ่เคยหยุดคือกันเด้อจ้ะนอกจากเจ็บจนไปบ่ได้นะทุกคนคือแบบปวดมากๆหรือว่าเป็นไข้แบบแฮงอะจั่งได้หยุดจ้ะถ้าส่ำใดส่ำหนึ่งหรือว่าบ่เจ็บปวดมากๆฟ้าใสก็สิบ่หยุดเด้อจ้ะก็คือสาวเมย์ก็คือกันเพิ่นก็บ่เคยหยุดงานเลยเด้อจ้ะสองสามเดือนได้หยุดครั้งหนึ่งจ้ะปีหนึ่งหยุดบ่เกินสามสี่ครั้งและก็ที่ฟ้าใสมาในมื้อนี้ก็อยากมาอธิบายให้ทุกคนฟังและก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยย้านเราบ่มีเงินเพิ่นก็เลยมาติชมเนาะมาคอมมาคอมเมนต์ว่าฟ้าใสเข้าใจเนาะและก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เบิ่งมาจนถึงตอนนี้นะฟ้าใสก็อยากขอขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้ฟ้าใสตลอดจ้ะผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็มีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้าเพราะว่าแต่ละคนความคิดก็บ่คือกันเนาะว่าฟ้าใสเว้ามานี่เป็นจั่งใดว่าสมควรซื้อบ่หรือว่ายังแบบคิดแต่ว่าบางคนก็คิดแต่ว่าถูกอย่างเดียวถูกอย่างเดียวไว้ก่อนบ่ได้เบิ่งเนาะแต่สำหรับความคิดของเราก็คือแบบว่าเน้นคุณภาพฟ้าใสก็อยากขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณค่ะสบายดีจ้าบ๊ายบาย